ใหญ่มากเลย ดอกเล็กๆโอ้นะคะ ใหญ่มาก ค่ะ สวัสดีค่ะ นาที่คำชะอีนะคะ ที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ นาตรงนี้จะติดห้วยนะคะ ห้วยมุกค่ะ มีหน่อไหม อันนี้ก็จะเป็นที่ลาดชันลงไปอะนะคะ ประมาณ5 เมตรค่ะ ข้างล่างก็จะมีกอไผ่อะนะคะ นี่น้ำเยอะค่ะ ลงไปไม่ได้ นะคะ กอไผ่ คุณแม่ให้มีกอไผ่ไว้ เพราะว่า กอไผ่จะยึดดินนะคะ จะยึดดินไม่ให้น้ำซ้อมาฝั่งทางนี้ อันนี้คือต้นมัน จริงๆคุณแม่ปลูกมันไว้เยอะนะคะ ขอบๆนี้ พอถางออกจึงเห็นต้นมันนะคะ นี่คือมัน5 นาที มันสำปะหลังอะนะคะ มันสำปะหลัง5 นาที เวลาเอาไปต้มแล้วมันจะแบบ เปื่อยยุ่ยนะคะ ไม่เหมือนมันสำปะหลัง ที่เราปลูกขายนะคะ อันนี้มันสำปะหลังตัวนี้ทำขนม ที่บ้านเขาเรียกว่ามัน5 นาที คุณแม่ถางไม่ดู ปรากฏว่าไป โดนค่ะ เนี่ย นี่ลำ เสียดายเลย แต่ว่า เขาก็ยังอยู่นะคะ ปลูกไว้นานแล้วค่ะ จนลืม ปลูกไว้ขอบๆนะคะ ปลูกไว้เยอะเลยค่ะ เพื่อให้เขายึดดินไว้อะนะคะ มันสำปะหลัง อันนี้5 นาทีนะคะ ตรงโน้นก็มี ตรงโน้นก็จะเป็นห้วยค่ะ ตรงนี้ก็คือขอบๆนะคะ มันสำปะหลังของเรานะคะ ที่เราปล่อยให้รกขอบๆรกไว้ เพราะว่าน้ำจะเซาะนะคะ เซาะฝั่งเราอะนะคะ เราก็เลยปล่อยให้มีต้นไม้เกิดขึ้น เพื่อที่จะกันดินไม่ให้เซาะค่ะ นี่คุณแม่จะให้ดู เห็ดค่ะ เมื่อก่อนนี้เคยถามว่าอันนี้คือเห็ดอะไรนะคะ ตอนนี้ทราบแล้วล่ะค่ะ มีเพื่อนๆบอกนะคะว่าเห็ดตีนแฮดค่ะ นี่ลักษณะของเขา ขาวสวยนะคะ เขาบอกว่าแกงได้ผัดได้นะคะ แต่ว่าที่บ้านนะคะ ไม่เคยกิน เห็ดตีนแฮด เมื่อก่อนนี้จะออกเยอะเลยอะนะคะ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกค่ะ ใหญ่มากเลย จะหนาๆนะคะ ตัวเขาจะหนาๆ เดี๋ยวให้ดู ดอกเล็กๆนะคะ ใหญ่มาก ก่อนนั้นนะคะ ตอนที่ดำนาใหม่ๆนะคะ ก็เห็นเขามาเก็บตรงนี้เป็นกระสอบนะคะ เยอะเลย ตรงนี้มีความชุ่มชื้นสูงค่ะ ข้างล่างก็มีกล้าลงไปเพราะว่ามันชัน ค่ะ นี่ ต้นไม้เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าต้นไม้เนี่ยจะยึดหน้าดินค่ะตรงนี้ค่ะไม่เก็บนะคะเพราะว่าเผื่อว่าใครเขาอยากจะเก็บเขาก็จะได้เก็บค่ะ มาดูข้าวค่ะแต่น้ำก็ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าพี่ชายปล่อยน้ำออกเมื่อกี้นี้เห็นพี่ชายนู่นค่ะกำลังตัดหญ้าอยู่ ที่ตรงนี้งามมากเลย อันนี้เป็นข้าวกอของ 6,000 พันสูงอะนะคะนี่ถือว่างามอะนะคะ ยิ่งฝั่งข้างบนนะคะงามมากเลยค่ะกลัวจะล้ม นาแปลงนี้ไม่ค่อยมีหญ้าค่ะ อาจจะเพราะว่าเราดูแลดีนะคะคุณแม่มาอาทิตย์ละครั้งไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์ค่ะ ไม่ต้องดูแลมากอะนะคะนาแปลงนี้ ค่อนข้างจะโชคดี ควบคุมน้ำได้อะนะคะ ข้าวตั้งท้อง นะคะ น้ำไม่มีน้ำมาดูฝั่งนี้ค่ะ โอ้ นี่มี น้องเอาแหนแดงมาปล่อย ค่ะ นี่ค่ะฝั่งนี้ แหนแดงก็เป็นดัชนีตัวหนึ่งที่ชี้วัด ความมีปุ๋ยของต้นข้าวด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนที่คุณแม่มาก่อนโน้นน่ะแหนแดงจะเขียวนะคะแหนแดงจะเป็นสีเขียว แต่ว่าตอนนี้แหนแดงน่ะ เหมือนจะตายนะคะก็จะเกิดบ้าง คือหนึ่งละน้ำน้อยอะนะคะ น้ำน้อยเขาก็จะเน่า เขาไม่ขยายพันธุ์ พอน้ำน้อยเขาไม่ขยายพันธุ์นะคะ ถ้าน้ำเยอะเขาก็ขยายพันธุ์ดีนะคะแหนแดงไม่เจริญเติบโตนะคะถ้าแหนแดงตายหมดเนี่ยแปลว่า ไม่มีอาหารให้สำหรับแหนแดงกินนะคะ แต่นี้ก็โอเคอยู่แหนแดงก็ ไม่ตายนะคะก็พอใช้ได้อยู่ ค่ะเราก็ควบคุมหญ้าเราก็ดูแลหญ้าได้ดีนะคะ ข้างบนโน้นนะคะข้าวจะงามมาก บาใบหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะเพราะว่าใบเยอะ นะคะข้าวตั้งๆอย่างนี้ข้าวใบไม่ล้มไม่งอนะคะ แปลว่าข้าว คุณภาพดีค่ะ นานี้ถ้าไม่ล้มนะคะข้าวผลผลิตได้มาตรฐานค่ะแล้วก็อาจจะเกินมาตรฐานด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ถ้างามมากก็ถ้าข้าวล้มก็ได้ข้าวน้อยนะคะผลผลิตน้อยปลูกข้าวเหนียวข้าวจะมีน้ำหนักแล้วก็ได้เยอะค่ะถ้าเป็นข้าวเจ้าธรรมชาติของข้าวเจ้าจะน้ำหนักเบาอันนี้เป็นข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียว จะสีเข้มๆเวลารวงออกมารวงของเขาก็จะสีเข้มเหมือนกันค่ะ จะสีเข้ม แต่ข้าวเจ้าอะนะคะข้าวเจ้าก็จะสีจางๆหน่อยอันนี้ฝั่งนี้เป็นของพี่ชายค่ะ ข้าวเจ้าก็จะสีแบบ จางๆนิดนึงรวงข้าวก็จะแตกต่างกันเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวคุณแม่ถ่ายให้ดูนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเสมอมาค่ะสวัสดีค่ะ